สวัสดีครับพบกับผมพงษ์ธรและนี่คือ Phongthorn TV คำก็ recession นะครับสองคำก็เศรษฐกิจถดถอย เราจะทำยังไงกันดี มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ ผมว่าจุดเนี้ยฟ้าครึ้มมาแบบนี้นะครับ ต้องมาดูกันแล้วว่าเราจะทำอะไรนะครับ เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วต่างหากนะครับ timing ยังไงดีนะครับ มันจะยาวนานสักแค่ไหน รวมถึงกลุ่มไหนน่าสนใจลงทุนนะครับ ผมสรุปมาให้สั้นๆแล้ว รับรองได้คำตอบครับ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นคำถามที่อยู่ในใจของนักลงทุนหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็คือว่าโอเคเราทำใจกันอยู่แล้วล่ะนะครับว่า recession เศรษฐกิจถดถอยเนี่ยมันน่าจะต้องเกิดขึ้นแน่ ๆ แล้วนะครับ ก็คือว่าหลังจากที่เราฟื้นจากตัวโควิดมาเนี่ยตอนนั้นก็มีแบบ unlimited QE นะออกมาสนับสนุนผ่อนคลายกันเต็มที่ แล้วพอถึงจุดๆหนึ่งที่แบบมีบางส่วนที่มันร้อนแรงเกินไปนะครับมีบางส่วนที่มันตึงตัวเกินไปเนี่ยก็ต้องค่อย ๆ ทยอยลดมาตรการเข้มงวดขึ้นมาเรื่อย ๆ นะครับแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันต้องกลับมาอยู่ในจุดที่สมดุลนะครับทรงฟ้าครึ้มมาแล้วครับทรงอย่าง bad มาแล้วนะครับแต่จะ sad อย่างบ่อยหรือเปล่านะครับก็ต้องมาคิดกันดูว่าพอร์ตลงทุนที่มีอยู่เนี่ยจะทำยังไงกับมัน Recession จะเกิดขึ้นในไตรมาส1ไม่เกินไตรมาส2ปีนี้แล้วเนี่ยนะครับถือต่อไปไหมนะครับถ้ามีเงินลงทุนเพิ่มจะเพิ่มยังไงนะครับหรือจะถอยกันก่อน วันนี้ผมไม่สรุปจากสถิติย้อนหลังนะครับจาก Schroders เนี่ยสรุปมาให้สั้นๆนะครับประมาณ 7-8 สไลด์ไม่เกินนี้นะครับรับรองว่าน่าจะได้คำตอบนะครับเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า แล้วก็แน่นอนนะครับว่าถ้าท่านแบบรู้สึกว่าอยากจะใช้เวลาน้อยหน่อยเนี่ยสามารถกระโดดไปยังส่วนที่ท่านสนใจได้นะครับดูใน time stamp ใน description นะครับก็จะมีซอสด้วยว่าเผื่อท่านบอกเฮ้ยดูตารางแล้วไม่ชัดเจน อยากจะรู้ reference อยากรู้ที่มาวิธีการคำนวณเนี่ยก็จะได้ไปอ่าน paper ตัวเต็มของ Schroders เขาได้นะครับก็ไปเข้าสู่เนื้อหาก็คือทางเขาบอกว่าเฮ้ยแล้วแหมเข้าใจแล้วล่ะว่า recession ต้องเกิดนะครับ แต่มาดูกันว่าไอ้ตัวหุ้นสหรัฐนะ ถ้าพูดถึงหุ้นเนี่ยในที่นี้ก็คือ S&P 500 นะครับว่าแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นตลาดสหรัฐนะครับ เพราะดูทรงแล้วเนี่ยSchroders มองว่าน่าจะดูทรงแล้วแย่ที่สุดนะครับทรงแล้ว bad ที่สุดนะ แล้วก็ตัว EPS ตัว earning ของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวยังไงในช่วงของ recession นะครับ แต่ข้อสังเกตแรกก็คือเดี๋ยวบอกว่าในช่วง100 ปีที่ผ่านมานะครับบอกว่า หุ้น US เนี่ยจะค่อยๆแบบ recover ได้นะครับ ก่อนที่เศรษฐกิจถดถอยจะจบลงนะครับ อันนี้เราทราบกันดีอยู่แล้วนะมันไม่มีเกิดขึ้นหรอกว่าเศรษฐกิจแบบฟื้นตัวดีแล้วหุ้นค่อยขึ้นนะครับ มันขึ้นล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ 2 ก็คือบอกว่าแล้วก็ไม่ค่อยมีครั้งไหนนะครับที่หุ้นเนี่ยมันจะเจอก้นนะเจอพื้นนะเจอ bottom ของมันเนี่ยก่อนที่เศรษฐกิจถดถอยจะเริ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเข้าก่อนนะครับ แล้วก็อย่าเข้าทีหลังนะครับ แต่เข้าเมื่อไหร่เรามาดูกันนะครับ ก็ต้องเอาพื้นเพของเขามาดูก่อนว่าเฮ้ยก่อนที่เราจะดู paper เขาเนี่ยก็ต้องดูว่าทาง House เนี่ยเขามีมุมมองเกี่ยวกับเศรษฐกิจ GDP โลกปี 2023 นี้ยังไงนะครับผมก็สรุปมาให้สั้นๆว่าเป็นออกแนวขาแช่งนะครับขาแช่งนิดนึงนะฮะก็คือปี 2023 เนี่ยทางWorld GDP เขามองว่า Schroders มองว่า 1.3 นะฮะโตแค่นี้ฮะ consensus คือ 1.5 นะครับ ก็คือต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดโดยรวมเนาะ แล้วก็ถ้า paper อื่นเนี่ยจะอยู่ประมาณ 1.8 ถึง 2%นะครับ เพราะฉะนั้น Schroders เขามีมุมมองที่ค่อนข้างจะแบบ negative นิดนึงนะฮะ โดยเฉพาะที่ต่างกันอย่างชัดเจนก็คือตัวสหรัฐเนี่ยแหละครับ ที่บอกว่าจะลบประมาณ 1%นะ contraction นะครับ คนอื่นโตได้ 1 1.2 นะครับ 0.8 ก็ว่ากันไป แต่ทาง Schroders มองว่า US เป็น contraction ในปีหน้านะครับ ไม่ใช่ quarter นะ ทั้งปีนะครับยูโรโซนก็แน่นอนครับมาทรงเดิมนะครับ แล้วก็ตัว China 5%นะครับ ดีกว่าที่ตลาดส่วนใหญ่คาดอยู่ที่ประมาณ 4.5 นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูทรงเขาแล้วนะครับ มาทรงนี้แล้วนะแหมนะครับ ทีนี้มาดูว่าสถิติถดถอยย้อนหลังนะครับ recession ทั้งหมดนะครับ อันนี้เราไม่ต้องสนใจตัวที่แบบประกาศ NBER อะไรนะเนาะนะครับ เราสนใจว่าเฮ้ยถ้าเกิดเศรษฐกิจจะถดถอยเนี่ยคือมันเริ่มหดตัวนะเศรษฐกิจเริ่มหดตัวนะครับ เริ่มมีการ revise ตัว earning บริษัทจดทะเบียนเนี่ยลงนะครับ แบบว่าหดตัวแน่นอนมีกำไรลดลงนะครับ เรานับตรงนั้นเนี่ยเป็น recession ได้แล้วนะครับ เพราะที่เราทราบกันดีก็คือว่าถ้าไปรอ NBER เขาประกาศนะว่าเป็น recession เนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่ทันนะฮะจะ too late เสมอฮะ ขายตอนนั้นคือขายก้นเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าช่วงเวลาที่เป็นเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยในอดีตย้อนหลังเนี่ยหลาย ๆ ครั้งกว่า 100 ปีที่ผ่านมานะครับ มันกินเวลายาวนานสักแค่ไหนอ่ะช่องแรกนะครับ ก็จะมี 43 เดือนมั่ง 8 เดือน 10 เดือนนะครับ สั้นยาวต่างกันไป เฉลี่ยอยู่ประมาณ 13 เดือนนะครับ ประมาณ 1 ปี ถ้าไม่รวม global financial crisis กับ Great Depression เนาะ อยู่ประมาณ 10 เดือนนะครับ อันนั้นมันแบบว่าcrisis รุนแรงนะ ถ้าแบบเอาแบบครั้งทั่ว ๆ ไปเนี่ยอยู่ประมาณ 10 เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นจดจ่อรอดูดีๆนะฮะว่า 10 เดือนมันจะเกิดขึ้นตรงไหนนะครับ แล้วก็ทุกครั้งเนี่ยจะเป็นbottom นะครับ หลังจากที่เศรษฐกิจเริ่มหดตัวไปแล้วประมาณหนึ่งนะ ไม่ก่อนนะครับ ไม่ก่อนนะ จำนวนเดือนนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ ประมาณ 5 เดือนหลังจาก recession มันเริ่มหดตัวเศรษฐกิจเริ่มหดตัวละใช้เวลาประมาณ 5 เดือนนะครับ โดยเฉลี่ยนะไม่ใช่เป๊ะๆนะ โดยเฉลี่ย 5 เดือนนะครับ ตลาดจะ bottom นะครับ ถามว่าถ้าซื้อตรงก้นสำเร็จแล้วเนี่ยทำยังไงต่อนะครับ ท่านก็ต้องรออีกประมาณ 5 เดือนนะครับ เพื่อที่จะให้ recession มันจบลงนะครับ อันนี้คือค่าเฉลี่ยในอดีตเนาะนะครับ เฉลี่ย 10 เดือนทั้งหมดนะครับ ย้อนหลัง 100 ปีเนี่ยจะมีช่วงเวลาที่ตลาดค่อยๆ ซึมลงเนาะนะครับ ไปจนเจอก้นเนี่ยอยู่แถวประมาณเดือน 5 นะครับ และใช้เวลาอีก 5 เดือนในการกว่า recession มันจะสิ้นสุดลงนะครับ อาจจะมีบางครั้งที่แบบว่าโอ้โหใช้เวลา 10 เดือนกว่าจะเจอ bottom นะครับ และใช้เวลาแค่ 6 เดือนเพื่อ recession จะได้จบลงนะครับ สั้นยาวต่างกัน แต่เฉลี่ยเฉลี่ยนะ ถ้าดูจากสถิติเนี่ยก็คือว่าท่านต้องคาดการณ์ให้ได้ก่อนว่าrecession รอบนี้ปี 2023 เนี่ยมันจะกินระยะเวลานานเท่าไหร่ สมมติท่านคาดว่าประมาณ 6 เดือนเนาะ แปลว่าท่านอาจจะเล็งๆแถวๆสักเดือน 3 เดือน 4 นะฮะว่าผ่านไป 3 เดือนสักครึ่งทางแล้วเนี่ยซื้อแถวๆนั้นน่าจะเป็นจุดที่สถิติบ่งบอกว่ามันเป็นจุดที่ bottom ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ของเศรษฐกิจปัจจุบันด้วยเนาะ แล้วก็มาตรการของเฟดนะครับ อันนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูเนาะ แต่ว่าน่าจะเป็น guideline เล็ก ๆ ได้นะครับ ทีนี้มาอีกตัวเลขหนึ่งนะครับ ผลตอบแทนนะครับในช่วงเวลาที่เกิดการถดถอยของเศรษฐกิจเนาะ ก็จะมีบวกมีลบรุนแรงกันบ้างนะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือเฉลี่ยนะ เฉลี่ยถ้าไม่นับ 2 ครั้งแรงๆนะอยู่ที่ประมาณ 1.8% นะครับผลตอบแทนเป็นบวกนะครับเพราะฉะนั้นตอบสั้นๆครับสำหรับคนที่มีพอร์ตลงทุนอยู่เนาะแบบว่าถ้าไม่สนใจ recession ครั้งนี้เป็นไปได้ไหมนะครับเป็นไปได้นะครับผลตอบแทนถ้าเกิดการถือเฉยๆไม่ทำอะไรเลยเนี่ยผลตอบแทนจะได้ประมาณ 1.8% นะครับอันนี้คือเฉลี่ยย้อนหลังในอดีตนะครับและไม่นับรวม 2 ครั้งที่เป็น Great Depression กับ Great Financial Crisis นะครับหน้านี้ก็สรุปสั้นๆว่านักลงทุนไม่ต้องรอนะครับไม่ควรรอเศรษฐกิจมันแบบ recession เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกลับมาตั้งตัวได้รอการฟื้นตัวรอบต่อไปแล้วค่อยไปซื้อหุ้นนะครับมันต้องซื้อก่อนหน้านั้นนะครับแต่ก่อนเท่าไหร่เนี่ยก็ขึ้นอยู่ที่ว่าคาดการณ์ว่า recession เนี่ยมันจะกินระยะเวลานานแค่ไหนแล้วก็แบ่งครึ่งแล้วก็ซื้อมันแถวๆนั้นนะครับ Schroders บอกไว้แบบนี้นะครับทีนี้ไม่ต้องรออย่างที่ 2 คือไม่ต้องรออะไรไม่ต้องรอกำไรบริษัทจดทะเบียนมัน bottom นะครับไม่ต้องรอจนanalyst นะนักวิเคราะห์มาประกาศว่าเฮ้ยต่อไปจะเป็น revise up แล้วนะมันงบจะดีขึ้นแล้วนะแล้วค่อยซื้อไม่ทันนะครับเพราะว่าตามทฤษฎีแล้วเนี่ยเศรษฐกิจหดตัวเนาะกิจกรรมทางเศรษฐกิจหดตัวลดลงนะครับ profit margin ลดลงก็ทำให้กำไรบริษัทจดทะเบียนลดลงนะครับพอประกาศงบเนี่ยแล้วหุ้นค่อยลงนะครับทางทฤษฎีเป็นแบบนี้นะครับแต่ในโลกของความเป็นจริงมันเป็นไงฮะมันใช้ไม่ได้นะครับมันทำงานย้อนหลังกันนะครับก็คือว่าหุ้นมันลงไปก่อนแล้วแล้วค่อยประกาศงบออกมาว่าหดตัวนะแล้วค่อยประกาศว่าเศรษฐกิจมันหดตัวนะครับมันเป็นแบบนี้เสมอเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะไปเดาว่าเฮ้ยรอจังหวะว่าเมื่อไหร่ที่กำไรบริษัทมันหดตัวไปถึงจุดหนึ่งแล้วค่อยซื้อเนี่ยหุ้นมันจะล่วงหน้าท่านไปก่อนแล้วนะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ Schroders ฝากไว้อย่างที่ 2 ว่าไม่ต้องรอ earning มัน bottom แล้วค่อยไปซื้อมันไม่ทันนะครับและยังย้ำอีกว่านะครับตอนนี้ตลาดกำลังมองข้ามสิ่งนี้ไปว่าเฮ้ยจริงๆแล้วกำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมันต้องถูก revise down มากกว่านี้เพราะว่าผลจากการขึ้นดอกเบี้ยแบบรุนแรงและรวดเร็วของเฟดในครึ่งปีหลัง 22 เนี่ยมันยังไม่ได้กระทบเข้าไปในงบการเงินมันไม่ได้กระทบเข้าไปในกิจกรรมทางเศรษฐกิจเลยนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้คนกำลังพยายามจะมองข้ามไปเล่นเรื่องว่าเฟดกำลังจะผ่อนคลายมาตรการในช่วงไตรมาส 4 ปี 2023 แล้วนะครับแต่อย่าลืมว่า earning ต้องถูก downgrade ก่อนนะครับและ earning downgrade เนี่ยมันก็เป็นที่มาของหุ้นที่มันต้องปรับตัวลงตามเช่นเดียวกันนะครับกราฟด้านล่างนะครับก็มีความสอดคล้องกันชัดเจนนะครับว่าระหว่างตัว earning นะกำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยกับตัวที่เป็น economic activity นะครับก็จะไปด้วยกันเสมอนะครับแต่ว่าจะ lag จะ lead กันยังไงเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับทางด้านขวานะครับพบว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับบวกการขึ้นดอกเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบเนาะภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยมันจะมีทั้งตอนที่ เฟดเคลื่อนไหวเร็วนะครับเข้ามาผ่อนคลายรวดเร็วนะครับแล้วก็มีจังหวะที่เฟดเฉยๆแล้วก็มีจังหวะที่เฟดแบบยังขึ้นดอกอยู่เลยเศรษฐกิจก็ถดถอยไปแล้วเหมือนในปัจจุบันนะครับเขาบอกว่าถ้าเป็นแบบเคสที่3เนี่ยมันจะทำให้ผลของการ downgrade ตัว earning เนี่ยมันกินระยะเวลานานออกไปอีกนะฮะคือว่าแหมขึ้นดอกเบี้ยไปเรื่อยๆนิดๆหน่อยอีกนิดหน่อยก็ตามนะครับแม้จะอีกนิดหน่อยก็ตามนะแต่ยังอยู่ในภาวะขาขึ้นเนี่ยมันทำให้ผลของการกระทบตัว earning ของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมันทอดยาวออกไปนะเพราะมันไม่จบไงถ้าเป็นเคสอื่นๆนะเช่นบาทสีเทานะครับคือ recession ปุ๊บเฟดเข้ามาแบบผ่อนคลายเลยเข้ามาลดดอกเบี้ยเลยตัวนี้ earning ของบริษัทจดทะเบียนจะไม่ถูกกระทบ มากนักนะครับ ก็คือว่าใช้เวลาสั้นจบแต่เจ็บและเร็วนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันยังขึ้นดอกอยู่เหมือนเส้นสีฟ้ากับเส้นสีเขียวเนี่ยผลกระทบมันจะลากยาวซึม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 นะครับเพราะฉะนั้น Schroders ก็เตือนไว้บอกว่าภาวะปัจจุบันมันเป็นแบบนั้นนะครับมันอาจจะใช้ระยะเวลาในการที่จะค่อยๆ revise down ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนานกว่าปกตินะครับก็เตือนไว้นะครับฟังหูไว้หูนะครับสำหรับเจ้านี้นะครับมองไปทางขาแช่งนิดๆนะฮะ เข้าก่อนดอยก่อนนะครับแต่รอนานไปก็ไม่ดีนะครับอันนี้เป็นผลตอบแทนที่เขา run มาให้ดูนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเกิด recession แล้วเนี่ยแล้วเราเข้าไปเลยเนี่ยลงทุนเลยนะ3เดือนแรกนะครับผลตอบแทนจะเป็นติดลบอยู่นะครับ 6 เดือนแรกก็ยังติดลบนะครับพอ recession เป้งปุ๊บนับวันที่0เนี่ยลงทุนไป 6 เดือนเนี่ยผลตอบแทนมีแนวโน้มจะยังขาดทุนอยู่ครับโดยเฉลี่ยย้อนหลังนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาบอกว่า sentiment ของตลาดในช่วงนั้นนะจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ earning จะถูก downgrade กิจกรรมทางเศรษฐกิจจะหดตัวนะครับตัวเลข GDP จะประกาศออกมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ดีไม่ดีอยู่งั้นนะครับเป็นไปได้ว่าถ้าเราลงทุนเร็วเกินไปเนี่ยอาจจะเกิดการผลขาดทุนได้นะครับก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะครับถ้าเราสามารถลงทุนได้ระหว่างตรงกลางตรงนั้นได้นะอยู่ในช่วง recession เนี่ยแล้วแบบกำลังจะจบภายใน 3 เดือนนะแล้วกำลังจะจบภายใน 6 เดือนนะครับผลตอบแทนของหุ้นเนี่ยก็อยู่ในระดับที่น่าสนใจทีเดียวครับเพราะตอนนั้นจะเริ่มมีลมใต้ปีกมาเนาะเฟดก็จะเริ่มผ่อนคลายแล้วนะฮะเริ่มมีมาตรการแบบว่าลดดอกเบี้ยเข้ามานะครับมีคง QE เข้ามานะครับแล้วก็ทาง analyst ก็จะเริ่ม revise ตัวงบการเงินดีขึ้นสะท้อนอนาคตที่ cash flow ค่อยๆดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันอยู่ที่จังหวะ timing ของท่านจริงๆนะครับว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าrecession 1 ปีเนี่ยเราจะซื้อตอนไหนนะครับตอนนี้ก็ยังสรุปได้เหมือนเดิมนะครับว่าซื้อตรงกลางๆนะครับยังไม่ต้องรีบซื้อมากนะครับ Downgrade ทำให้หุ้นปรับตัวลงมาถูกนะครับแต่ถูกเท่าไหร่ถึงจะพอนะครับอันนี้ก็ต้องถามว่าเอ้ยระยะเวลา timing เนี่ยใช้ได้แล้วพอมีไอเดียนะครับว่าเฉลี่ยมันอยู่แถวๆไหนนะครับจะซื้อตรงไหนดีอาจจะซื้อตลอดก็ได้นะเป็น DCA ทุกเดือนไปก็ได้นะครับแต่ว่าไปแบ่งไม้กลางๆแบบเยอะหน่อยอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นเทคนิคของแต่ละคนนะครับแต่อันนั้นคือเรื่องเวลาแต่เรื่องราคาล่ะคือเท่าไหร่นะครับลงมาเท่าไหร่ถึงจะพอนะครับคือบอกอาจจะแบบว่าใช้เวลาประมาณ 12 เดือนในการ recession แต่มันลงมาแล้วเหลือแบบ PE ถูกต่ำมากๆเนี่ยจะซื้ออะไรดีไหมนะครับทาง Schroders ก็บอกว่าประมาณ12 เท่านะ 13 เท่า PE นะคือจุดที่ recession หลาย ๆ ครั้งในอดีตเนี่ยมันลงมาเฉลี่ยอยู่แถว ๆ นั้นนะครับมันก็ปรับตัวลงมานะฟูบลงมานะครับแล้วมันก็เฉลี่ยลงมาแบบว่าอาจจะมีแบบลงไปแถวๆ PE 9 มั่ง PE 6 PE 7 มั่งนะโอ้โหโหดมากนะแถวๆนี้นะครับแต่ว่ามันเฉลี่ยอยู่ประมาณ 12 ถึง 13 เท่านะครับถ้านับปัจจุบันนะ FYI นะครับก็คือว่า S&P 500 Earning นะครับอยู่ 187 เหรียญเนาะนะฮะตอนเดือนกันยาปี 22 นะครับถ้า PE 13 เท่าเนี่ยตัวเลขออกมาแล้วครับ ท่านจะสบายใจนะครับไม่ต้องดูจังหวะเลยก็ได้ถ้ามันลงมาระดับนี้ท่านสามารถซื้อได้เลยครับอันนี้คือสิ่งที่ Schroders บอกไว้นะฮะปัจจุบัน S&P 500 อยู่ 3999 นะครับ 4,000 จุดนะครับ PE อยู่ประมาณ 21 เท่านะครับ ก็คืออยู่ตรงเส้นสีฟ้าตรงนี้พอดีนะครับ ถ้าท่านรอไหวและไม่อยากจะดูเรื่อง timing ก็ดูราคาเป็นหลักก็ได้นะครับ พอใจที่ตรงไหนไม่ต้องถึง 2,400 ก็ได้นะ 2,600 2,800 อาจจะตั้งเป็นจุดนะครับที่จะทยอยเข้าเป็นไม้เล็กๆ ไม้เล็กๆ อย่างนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ด้านขวานี่ก็ข้อมูลสนับสนุนนะครับว่าปกติก็คือตามearning ที่แบบถูก revise ขึ้นและลงเนี่ยก็จะมักจะล้อไปกับตัว นโยบายกระตุ้นนโยบายผ่อนคลายของทางเฟดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าพอมีนโยบายกระตุ้นเข้ามานะครับ ภาพรวมในการทำกิจกรรมประกอบธุรกิจนะมี cash flow เข้ามานะครับ ต้นทุนในการประกอบธุรกิจต่ำลง ต้นทุนวัตถุดิบต่ำลง ต้นทุนดอกเบี้ยต่ำลงเนี่ยมันก็ทำให้สามารถที่จะนักวิเคราะห์เนี่ยก็จะมา revise ว่าธุรกิจน่าจะดีขึ้นนะครับ profit น่าจะดีขึ้น ต้นทุนน่าจะต่ำลงแบบนี้นะครับ มันก็จะสอดคล้องกันไปเป็น cycle นะครับ สุดท้ายนะครับกล่าวโดยสรุปก็คือว่าตลาดหุ้นสหรัฐจะเจอ bottom นะครับเมื่อเศรษฐกิจอยู่ในภาวะถดถอยนะครับไม่ใช่ก่อนหรือหลัง อันนี้เราทราบกันดีนะครับต้อง in the middle of recession นะครับไม่ใช่ก่อนหรือหลังนะครับแม้ราคาตลาดปีก่อนจะลงไปเยอะแล้วนะครับจากการขึ้นดอกเบี้ยแบบรุนแรงปุ๊บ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 นะครับแต่ยังมีปัจจัยลบที่รออยู่กำไรของบริษัทจดทะเบียนจะต้องหดตัวอีกนะครับก็คือ Schroders มองว่าจะลบ 14% year on year นะครับแต่ว่านักวิเคราะห์ตอนนี้ในตลาดค่อนข้างโลกสวยนะเขาบอกว่ายังมองเชิงบวกนะว่าจะเติบโตได้ประมาณ 4.9% เขาบอกส่วนต่างตรงนี้แหละจะเป็นสิ่งที่ทางตลาดอาจจะมองยังไม่เห็นนะครับ และมันจะเกิดขึ้นแน่นอนในมุมมองของเพราะเขามอง GDP สหรัฐหดตัวตั้ง 1%นะครับ มันก็อาจจะทำให้ corporate earning เนี่ยมันต้องลงแน่นอนอยู่แล้วนะครับ นักลงทุนไม่ควรรอให้งบฟื้นค่อยซื้อนะครับ เพราะหุ้นมักจะเด้งก่อนจบ recession นะครับ แรงส่งคือหุ้นที่ราคาที่ถูกกว่านี้นะครับ บวกเฟดเริ่มผ่อนคลายนะครับ ซึ่ง Schroders มองว่าจากอัตราเร่งที่ขึ้นมานะครับ จากอัตราดอกเบี้ยที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ แค่อยู่เฉยๆนะแค่เฟดไม่ขึ้นดอกไปมากกว่า 5.25 นะครับ ก็ถือเป็นข่าวดีมากพอๆกับการลดดอกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแรงส่งนะครับในช่วงแบบว่าไม่ว่าท่านจะมองว่า recession มันจะยาวนานสักแค่ไหนนะครับ แรงส่งก็คือว่าหุ้นจะมีการปรับตัวลงมานะครับ แล้วเฟดจะต้องเริ่มผ่อนคลายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณที่แบบว่าทำให้หุ้นมันสามารถฟื้นตัวได้แบบว่าค่อนข้างรวดเร็วทีเดียวนะครับต้องระวังนะครับ ถ้าเงินเฟ้อลงช้าจะมีเทอีกแน่นอนนะครับ อันนี้ก็สิ่งหนึ่งที่ Schroders เตือนนะ บอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันค่อนข้าง sticky นะครับ แล้วมันก็ค่อนข้างแบบว่าไม่ยอมลงง่ายๆนะครับ ถ้ามันกินระยะเวลานานเนี่ย เฟดก็มีข้ออ้างในการที่จะทยอยขึ้นดอกเบี้ยต่อ ซึ่งอันนั้นไม่ส่งผลดีต่อสินทรัพย์ใดเลยแน่นอนนะครับ สิ่งที่น่ากลัวอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตอนนี้คนเริ่มคาดว่าไตรมาส4นะครับ ไปปลายปีจะเริ่มมีการลดดอกเบี้ยเนี่ย ซึ่งถ้ามันไม่มานะครับ หรือเฟดบอกไม่หือไม่อืออะไรนะครับ ไม่ลดเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นข่าวที่ไม่ดีก็ได้ด้วยซ้ำนะครับ แค่ไม่มีข่าวดีก็ถือว่าข่าวไม่ดีแล้วนะครับ แล้วลงทุนอะไรดีนะครับ ก็ Phongthorn TV นะครับ อันนี้ไม่ใช่ Schroders นะ ผมใส่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ถ้าไม่อยากลงทุนตอนนี้คืออยากจะรอนะ อยากจะรอไปกะจังหวะว่าเอ้ยลงเข้าลงทุนตอนแถวแถวกลางกลาง recession เนี่ย ตอนนี้ถืออะไรดีนะครับ ถ้าอยากจะลงทุนนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่ทนต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอยได้ดีนะครับ ก็คือกลุ่ม defensive นะครับ financial healthcare consumer stable นะครับ แล้วก็ energy นะครับ กลุ่มเหล่านี้มันก็จะลงแหละ ผมไม่ได้บอกว่ามันจะไม่ลงนะ แต่มันจะลงน้อยกว่า เพราะมันเป็นสินค้าจำเป็นนะครับ ไม่ใช่สินค้าฟุ่มเฟือย ถ้า recession คนรัดเข็มขัดเนี่ยจะตัดพวกสินค้าฟุ่มเฟือยก่อน แต่ว่าจะเลือกใช้เลือกซื้อเลือกลงทุนนะครับในกลุ่มที่ยังเป็นแบบสินค้าจำเป็นนะครับ แล้วก็สามารถสร้าง cash flow ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ไปยังกลุ่มที่ 2 ก็คือหุ้นปันผลนะครับที่ตัวใหญ่หน่อยนะครับ เน้นการจ่ายสม่ำเสมอ หุ้นกลุ่มนี้ก็จะได้รับอานิสงส์เพิ่มเติมจากคนที่หนีมาจาก growth หนีมาจากกลุ่มที่เป็นแบบว่าแบบหวือหวาหน่อยนะฮะก็จะมาอยู่ในกลุ่มที่แบบว่าเป็น value และก็ dividend play เป็นหลักนะครับ สุดท้ายก็คือตราสารหนี้อายุกลางถึงยาวนะครับหรือเป็นเอกชน high yield develop market ก็ได้นะครับ แต่อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ ถ้าท่านซื้อหุ้นกู้เป็นใบๆเนี่ยท่านอาจจะแบบไม่ได้มีเรื่องสภาพคล่องเนาะเศรษฐกิจมันกำลังจะฟื้นแล้วเนี่ยท่านอาจจะยังไม่สามารถมีสภาพคล่องเข้ามาพิจารณาลงทุนในหุ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นกองทุนรวมตราสารหนี้หรือ ETF ที่เป็นตราสารหนี้ก็น่าสนใจนะครับในเรื่องของการที่เราเอ้ยอยากจะรอจังหวะเข้าลงทุนเนี่ยก็น่าจะเหมาะสมกว่านะครับมีสภาพคล่องคล่องตัวมากกว่านะครับอันนี้ก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวจังหวะนะครับในการที่เราจะเข้าพิจารณาลงทุนในช่วงที่เป็น Recession นะครับโดยเฉพาะตลาดของสหรัฐอเมริกานะครับน่าจะพอเป็นไอเดียเป็น guideline ให้ท่านสามารถจัดพอร์ตลงทุน และก็เลือกที่จะเข้าจังหวะได้ถูกต้องนะครับวันนี้สรุปแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าท่านมีคอมเมนต์กดไลค์กด subscribe เป็นเพื่อนกันนะครับกับการเดินทางของ Phongthorn TV ลงทุนจัดพอร์ตไปด้วยกันนะครับเจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ